ทรงรถก็มีหลายแบบนะครับว่าเป็นถุงลมโช้คเดิมสปริงเดิมหรือ strut ปรับเกลียวนะครับผลที่ได้ออกมาก็จะแตกต่างกันอีกถุงลมเนี่ยก็จะมีบอกได้เลยว่ายังไงก็ติดพื้นแน่นอนวิ่งเตี้ยมากเตี้ยน้อยก็แล้วแต่การปรับเซตว่าวิ่งเตี้ยได้หรือเปล่าหรือว่าวิ่งได้แต่สูงอย่างเดียวอันนี้ก็อยู่ที่ช่างปรับเซตแต่ว่าถ้าเป็น strut เนี่ย fitment เป๊ะมากกว่าสปริงเดิมกว่าสปริงโหลดได้แน่นอนเพราะทำงานของโช้คเนี่ยจะสั้นกว่าโช้ค standard หรือว่าโช้คเดิมนั่นเองนะครับโช้ค short stroke แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะเพราะว่าการทำงานเนี่ยก็ยังนุ่มเหมือนเดิมแต่เดิมเนี่ยทำงานอยู่6เซน short stroke เนี่ยทำงานแค่3เซนนะครับแล้วก็สามารถจัดทรงได้เป๊ะมากกว่าโช้คสปริงเดิมที่สามารถ ปรับเซตค่าความหนืดได้สไลด์กระบอกได้ซึ่งความสูงความเตี้ยเนี่ยสปริงเป็นตัวกำหนดความแข็งเนี่ยเตี้ยเท่าไหร่หรือสูงเท่าไหร่ก็ความแข็งเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ช่างปรับเซตอันนี้ 100% เลยผมเน้นประจำว่าการปรับเซตโช้คเนี่ยมีผลมากอันนี้มาให้ดู3คันนะครับการ3คันนี้เป็นการโหลดจากสปริงเดิมสูตร Race Autotire ครับ สามารถเลือกความเตี้ยได้1นิ้ว2นิ้วแต่ว่าแล้วแต่รุ่นว่ารุ่นไหนโหลดได้เท่าไหร่ในระยะที่ยังนุ่มอยู่สปริงไม่เสียค่า K นะครับแล้วก็จบสวยนะครับสูตรที่ว่า3คันนี้เป็นรถรุ่นเก่าเลย W123 แล้วก็ Yaris Ativ แล้วก็รุ่นใหม่ W211 ครับอันนี้จบหล่อทั้ง3คันเลยหล่อๆไปดู